สวัสดีครับทุกคน นะครับ ด้านการเงินที่ทั้งสนุกแล้วก็มีสาระ วันนี้อยู่กับเชียร์ EP 4 นั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในรายการ Spiritual of Money เชียร์อยู่ที่ ศรีสะเกษนะครับ ตอนนี้ นี่ได้ตู้น้ำมันมาแล้วนะครับ ไปเอามาจากแตกต่างระหว่างคนรวยกับคนจน ข้าวมันไก่ก๋วยเตี๋ยวหมู ฮะ อ้าว มีอะไรร้าน เธอได้ ก็ แล้วจ่ายเงินยัง อ่ะยังเหรอ นี่กันต้องแลกตัวนี้ แลก100ครับผม 10 10 20โอเค50 บาท
250
โอเค นี่จะได้ คูปอง50 บาท นั่งตัวไหนอ่ะ ตัวนี้ก็ได้
จานละ50
ข้าวไก่ทอดด้วยใช่ไหมครับ เอาไอเดีย หรือเจ้าก๋วยเตี๋ยวต้มยำ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำอ่ะพี่ต้มยำ นี่ก็ได้คูปองมา50 บาทนะครับทุกคน นี่ อ๋อเขาทำก๋วยเตี๋ยวอยู่ บรรยากาศสวยงามมากครับ คูปองนี้ครับ ผมทำช่อง YouTube ไงพี่ ไลฟ์สด โอ้ยได้เหรอ
50 บาท
นี่ฮะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ นี่ ชิมชิม อืม อร่อย
ขอบคุณนะคะ
เข้มข้นกลับมาดิ นั่งกัน น้อย หลังจากขับรถมา1 ชั่วโมงได้พักหน่อย อย่างงี้ไม่ดีไหมเธอ เออ โหยคนดูต้อง143คนนะเนี่ยตามขยับนั่นนะ
คนกำลังกิน
คนเขาเดินตามกิน
เชียร์ก็ประจำ คนกำลังกินก็ให้ขยับ
นี่ วันนี้รายการ Spiritual of Money EP 4 นะครับทุกคน
ทำไมมีทั้งซ่อมมีทั้ง
ความแตกต่างของคนรวยกับคนจน แตกต่างกันที่อะไร แตกต่างกันที่ความคิดนะครับทุกคน เฮ้ยแต่อร่อยมากเลย ก็คือการที่เพื่อนๆจะ เป็นคนรวยหรือคนจนได้เนี่ย เพื่อนๆต้องแยกความแตกต่างระหว่างทรัพย์สินกับหนี้สินให้ออก ทรัพย์สินคืออะไรหนี้สินคืออะไรนะครับ มีใครตอบเชียร์ได้ไหม คอมเมนต์ตอบกันได้เลยนะครับทุกคน
บัตรเขาเนี่ย ทีละเอาของฉันถอยมาเข้านะคะ
อร่อยมาก
ตาม โพสอะไรในไลน์อ่ะคุณคะ
เดี๋ยวเชียร์จะเฉลยให้ในเพื่อนเพื่อนดู 99 คนนะ ทรัพย์สินก็คือสิ่งที่ทำเงินเข้ากระเป๋าให้กับพวกเรา หนี้สินก็คือทำเงินออกจากกระเป๋าของเรานะครับ อย่างเช่นสมมติ ยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างเช่นถ้าหนี้สินนะคือตัวที่ดึงเงินออกจากกระเป๋าของเรา ส่วนทรัพย์สินคือตัวที่ทำเงินเข้ามาในกระเป๋าของเรานะครับ ได้ทั้งทรัพย์สินและหนี้สิน สมมติ ถ้าคนอยู่เฉยๆเนี่ย ก็เป็นหนี้สินใช่ไหม เพราะว่ามันมีค่าอาหารการกิน ค่า Wi-Fi ค่าอินเทอร์เน็ต ค่าเสื้อผ้า ค่ายา ค่าบ้านเงี้ย คนอยู่เฉยๆก็สามารถเป็นหนี้สินได้ อันนี้แค่ยกตัวอย่างเฉยๆนะครับ ไม่ได้จะบอกว่าใครในที่นี้เป็นหนี้สิน แล้วก็ถ้าคนเรา หารายได้เข้ามาได้นะครับ ก็สามารถเป็นทรัพย์สินได้ประมาณนี้ ยกตัวอย่างสมมติ บ้านเนี่ย บ้านสามารถเป็นได้ทั้งทรัพย์สินและหนี้สินนะครับ สมมติบ้านหลังนึงเนี่ย เพื่อนๆกู้มาซื้อหรือว่าเป็นของพ่อแม่ของเพื่อนๆอยู่แล้วว่าสมมติถ้าเรามีห้องเหลือหรือเรามีที่เหลือปลูกบ้านใช่ไหม สมมติถ้าบ้านนั้นอ่ะไม่มีหนี้แล้วใช่ไหมเอาไปปล่อยเช่าอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็จะได้รายได้บ้านที่เราอยู่เองอย่างเงี้ย แล้วมันทำให้เพื่อนๆต้องเสียภาษีที่ดิน เสียค่าน้ำค่าไฟนะครับ ค่าบำรุงรักษาเงี้ยค่าปรับปรุงซ่อมแซมเงี้ยเรียกว่าหนี้สินนะครับ แม้ว่าในธนาคารเนี่ยจะจัดว่าบ้านเนี่ยเป็นทรัพย์สินรถยนต์ของคุณเป็นทรัพย์สิน สร้อยคอของคุณเป็นทรัพย์สินแต่จริงๆอ่ะอะไรก็ตามที่มันดึงเงินออกจากกระเป๋าของคุณน่ะมันจะกลายเป็น หนี้สินนะครับประมาณนี้ นอกจากว่าเพื่อนๆอ่ะเอาบ้านไปปล่อยเช่ารถยนต์ก็เหมือนกัน รถยนต์เนี่ย สำหรับเชียร์นะไม่ได้จัดว่าเป็นทรัพย์สินรถยนต์คือหนี้สิน เพราะว่ามันทำให้เราอ่ะเสียเงินเติมน้ำมันซ่อมบำรุงทาส่งทาสีเปลี่ยนอารมณ์อะไรมันทำให้เราเสียเงินออกจากกระเป๋ารถยนต์คือหนี้สินแต่ว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยเอารถเนี่ยไปปล่อยให้คนอื่นเช่านะครับ ขับ อะไรประมาณเนี้ย ถ้ารถนั้นอ่ะมันทำเงินให้กับเพื่อนๆได้อ่ะมันก็เป็นทรัพย์สิน ถ้ารถไม่ได้ทำเงินให้กับเพื่อนๆก็จะเป็นหนี้สินนะครับโอเคไหม สมมติมอเตอร์ไซค์เราซื้อมาขับเองเฉยๆเนี่ยเป็นหนี้สินถ้าเรา เอาไปปล่อยให้คนอื่นเช่าอย่างเงี้ย เหมือนตามสถานที่ท่องเที่ยวเนี้ยคันละ300 บาทต่อวันใช่ไหม อย่างนั้นอ่ะมันจะเป็นทรัพย์สินนะครับแยกให้ถูกระหว่างทรัพย์สินและหนี้สิน ความแตกต่างเดียวเท่านั้นระหว่างคนรวยกับคนจนก็คือ ความคิดอันนี้คือทรัพย์สินกับหนี้สินเนี่ยคือหนึ่งในนั้นนะครับ หนึ่งในข้อแตกต่างนั้นนะครับถ้าเราแยกความแตกต่างนี้ได้เนี่ยเพื่อนๆจะสามารถเหนือกว่าคน 99% ในโลกนี้ได้นะครับเพื่อนๆจะเป็นหนึ่งในคน 1% ของโลกใบนี้คนส่วนน้อยที่เป็นคนรวยเป็นมหาเศรษฐี
หมาอยู่ข้างๆ
ฮะ ก็ เอ้ยมาน้อย
อยู่ข้างๆ มาให้กำลังใจเชียร์
ทุกวันนี้เชียร์ก็มีทรัพย์สินเกือบจะ น่าจะเกือบ100กว่าอย่างเลยครับตอนเนี้ย ทุกๆวันเชียร์ลงทุนสร้างทรัพย์สินแล้วก็พัฒนาตัวเอง มีรายได้จากหลายช่องทาง ทุกวันนี้ไม่ว่าเชียร์ก็ได้เพื่อนๆทุกคนสามารถทำได้ไม่ว่าเพื่อนๆจะกินจะตื่นจะนอนหลับจะไปที่ไหนจะไปท่องเที่ยวเงินก็สามารถเข้ามาในกระเป๋าของเพื่อนๆได้ตลอดเวลา เชียร์ยินดีมากแล้วก็ภูมิใจมากนะครับที่ทุกคนมาดูรายการใหม่ที่เชียร์สร้างขึ้นมาเองนะครับเชียร์จะไลฟ์สดแล้วก็เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับด้านการเงินนี่แหละ ให้เพื่อนๆฟังนะครับในแต่ละวันก็จะมีสาระดีๆที่มีประโยชน์มานำเสนอเพื่อนๆ คราวนี้เพื่อนๆก็คงเข้าใจกันแล้วใช่ไหมว่าทรัพย์สินกับหนี้สินคืออะไร ก็ไหนๆเพื่อนๆดูมาถึงตอนนี้เชียร์จะเฉลยให้ฟังว่าคนรวยกับคนจนแตกต่างกันยังไงนะครับ คือหนึ่งเชียร์ หนี้สินคืออะไร คือว่าความแตกต่างอีกข้อหนึ่งนะครับ ที่เพื่อนๆควรรู้ คือคนรวยซื้อทรัพย์สินสร้างทรัพย์สิน คนจน ซื้อหนี้สิน สร้างหนี้สินนะครับ นี่คือความแตกต่างนั้นนะครับ ลองให้เพื่อนๆไปพิจารณาสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวระหว่างเชียร์กินข้าว เชียร์ไม่ได้บอกในที่นี้ว่าใครเป็นคนจนคนรวย เชียร์ไม่ได้บอกว่าเชียร์เป็นคนจนหรือคนรวย เชียร์ไม่ได้บอกว่าเพื่อนๆเป็นคนจนหรือคนรวย เชียร์แค่พูดให้ฟังว่าเฮ้ยเราความแตกต่างเนี่ยมันคือยังไง ถ้าเพื่อนๆสามารถแยกแยะความแตกต่างได้เนี่ย เพื่อนๆก็จะฉลาดขึ้น พอเพื่อนๆฉลาดขึ้นเนี่ย เพื่อนๆจะสามารถสร้างผลลัพธ์ในชีวิตได้อีกระดับหนึ่งของชีวิตนะครับ ทุกอย่างในโลกใบนี้สามารถเป็นได้ทั้งทรัพย์สินและหนี้สิน ยกตัวอย่างโทรศัพท์ ถ้าเราซื้อมาเฉยๆ เอาไว้โทร เอาไว้เล่นเกมเล่นไลน์อย่างเงี้ย มันก็อาจจะเป็นหนี้สิน เพราะว่ามันทำให้เราเสียค่าอินเทอร์เน็ต ค่าฟิล์ม ค่าบำรุงรักษาซ่อมอะไรเงี้ย นะครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆ เอาไว้ใช้หาเงินออนไลน์ คุยธุรกิจ ติดต่อลูกค้า ขายของออนไลน์อย่างเงี้ย ทำให้มันเป็นตัวกลางในการให้ เพื่อนๆมาได้มาซึ่งเงินเนี้ย มันก็จะเป็นทรัพย์สิน ถ้าโทรศัพท์นั้นทำเงินให้กับเพื่อนๆนะครับ ประมาณนั้นนั่นเอง คือเสื้อผ้าที่เพื่อนๆใส่เนี่ย เสื้อผ้าที่เราใส่อยู่มันก็เป็นหนี้สินใช่ไหม จะเป็นทรัพย์สินได้จริงไหมครับ นั่นแหละคือความแตกต่าง ข้อสำคัญสำคัญเลยอะ หนึ่งในข้อสำคัญที่คนรวยกับคนจนแตกต่างกัน คนรวยกับคนจนน่ะ จะแตกต่างกันตรงที่เข้าใจผิดข้อแตกต่างนิดเดียวเอง คนรวยอย่างเช่นอีลอน มัสก์ มาร์ค ซักเกอร์เบิร์กใช่ไหม เจฟ เบซอสเนี่ยจะซื้อบริษัท ซื้อหุ้น ซื้อธุรกิจ ซื้อการลงทุนต่างๆเปลี่ยนรถไปมาใช่ไหมแล้วก็ซื้อบ้านอะไรอย่างนี้ นะครับ
คนไทยมาเริ่มเลย
ทำให้หนี้สินเพิ่มพูนขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งเพื่อนๆสามารถศึกษาความรู้ด้านการเงินได้จากที่ไหน ตอนนี้เพื่อนๆอาจจะเข้าใจ งงหรือย้อนแย้งกับตัวเองว่าเฮ้ย สรุปมันยังไงกันแน่กับความรู้ความคิดที่พ่อแม่คนเราเติบโตมาก็จะใช้ชีวิต เหมือนกับที่พ่อแม่เป็นนะครับ นอกจากว่าเราจะโปรแกรมตัวเองใหม่ เมื่อก่อนเชียร์ก็มีความเชื่อผิดๆด้านการเงินครับทุกคน จนเชียร์เนี่ย ใส่ความเชื่อใหม่ๆ เอาความเชื่อเหนี่ยวรั้งออกไปเฮ้ย ต่อไปนี้ ฉันจะไม่ใช่คนเดิมอีกแล้วฉันจะเป็นคนใหม่ แล้วก็โปรแกรมจิตใต้สำนึก ที่พูดฟังเสียงตัวเองเชื่อเสียงหัวใจของตัวเองว่าเฮ้ยฉันทำได้เว้ยฉันเป็นคนสุดยอดฉันรวยได้ฉันทำได้ ฉันมีอย่างที่คนอื่นเขามีได้เว้ยฉันเก่งฉันสุดยอดฉันคืออภิมหาเศรษฐีฉันคนรวยฉันไปไหนก็ได้ในโลกใบนี้ฉันอยากจะกินอะไรก็ได้ในโลกใบนี้นะครับปลูกฝังความเชื่อนั้นลงไป จนเพื่อนเชื่อมันอย่างแรงกล้า บอกตัวเองว่าเฮ้ยฉันเป็นอิสรภาพทางการเงินฉันทำความฝันของฉันเป็นจริงได้เพื่อนๆสามารถลาออกจากงานประจำแล้วทำความฝันของตัวเองให้เป็นจริงได้ ไม่ใช่แค่พูดเล่นๆนะต้องเชื่อจากใจจริงเชื่อจากก้นบึ้งของหัวใจ และเพื่อนๆจะดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามา อร่อยมากครับทุกคน
พูดเยอะคนไทยคนดูคน
อร่อยมากเพื่อนๆกินข้าวกันยังครับ ที่นี่ที่ไหนนะ ไอ้ศรีสะเกษนะ น่าจะออกจากอุบลนะ
ไม่ค่อยมันเท่าไหร่พอดีพอดี
ก็แชร์ก็ Subscribe ได้นะครับ แบ่งปันให้ความรู้ดีๆกับทุกคน ไม่สำคัญว่าเพื่อนๆอายุเท่าไหร่นะครับ อายุน้อยกว่าเชียร์ก็สามารถทำได้ อายุมากกว่าเชียร์ก็สามารถทำได้นะครับ หรืออายุรุ่นราวคราวเดียวกับเชียร์ก็ เราสามารถเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ไปได้ เปลี่ยนด้วยการเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับ เปลี่ยนจากโลกภายในสู่โลกภายนอกนะครับทุกคน การจะเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้มันง่ายมาก เริ่มจากการเปลี่ยน ไปหมดละ จงเชื่อมั่นแล้วเพื่อนๆจะได้รับนะครับ จงเชื่อมั่น อะไรก็ตามที่เพื่อนๆเชื่อว่าเฮ้ยมันจะทำให้เพื่อนๆชีวิตดีขึ้น มีคุณภาพชีวิตดีขึ้นรวยประสบความสำเร็จ นะครับทำเลยอย่ากลัวความล้มเหลวยกกับตัวเองนะครับ เสียงจงตัดนายแพ้ออกไปนายแพ้มันจะคอยบอกเพื่อนๆว่าเฮ้ยฉันทำไม่ได้หรอกฉันไม่มีทางเป็นอย่างนั้นฉันทำอย่างนี้ไม่ได้นะครับจงเชื่อมั่นตัวในตัวเองว่าเฮ้ยเพื่อนๆทำได้ฉันจะประสบความสำเร็จในชีวิตฉันจะเป็นคนรวย ใช่แล้วเพื่อนๆก็จะเป็นคนคนนั้นได้
มีข้าวขาหมูข้าวหมูแดง
6 โมงยังไม่ทุ่มเลย
ไหนๆมีคนฟังมาถึงตรงนี้เดี๋ยวเชียร์จะให้ ข้อคิดพิเศษนะครับ ก็คือว่า ทรัพย์สินกับหนี้สินเนี่ยทรัพย์สินไม่ได้แปลว่าต้องเป็นอะไรที่มีราคาแพงนะครับเป็นราคาถูกๆก็ได้มันอยู่ที่ว่าเพื่อนเพื่อนเนี่ยมีความเก่งด้านการเงินแค่ไหน เฮ้ยเห็นไหม
อืม
Yeah.
กินไหม่น้ำอ่ะ
ฮะ กิน
กินไหม่น้ำ
กิน
เก็บด้วยนะ
อืม ครับเข้าใจป่ะ เดี๋ยวลืมอีก ขอบคุณครับให้เชียร์ช่วยเก็บไหม ครับขอบคุณครับ นะครับ ถ้าเพื่อนๆฟังรายการของเชียร์ต่อไปก็ นะครับ ต้องฟังไปเรื่อยๆนะครับ ฟังวันเดียวไม่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ ต้องฟังไปจนเราเชื่อ ฟังไม่ใช่รายการของเชียร์คนเดียว ฟังใครก็ได้ที่เพื่อนๆชอบอ่ะ เป็นแนวทางในชีวิตของเพื่อนๆเดี๋ยวฟังเขาบ่อยๆ